คุณผู้ชมฮะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งให้ดูสั้นๆแล้วกันวันนี้ทีมข่าว เวิร์คพอยท์ และสื่อมวลชนหลายสำนักเลยนะฮะมีการรวมตัวกันไปช่วยเหลือเด็กนะฮะช่วยเหลือเด็กนะฮะเด็กสี่คนเด็กสี่คนนี้เบื้องต้นเนี่ยมันมีคลิปภาพที่เห็นแล้วสลดมากนะฮะเหมือนกับถูกปล่อยเอาไว้ให้น้องอยู่กันแบบ
ค่ะ
อยู่กันอยู่กันเรื่อยเปื่อยอะแบบนั้นไปเลยนะฮะเพราะว่าอย่างนี้ฮะแม่ของน้องมีการสืบทราบมาว่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนสุดท้ายเนี่ยก็ปล่อยให้เด็กๆอยู่กันเองตามลำพังแบบนี้นะฮะวันนี้ล่าสุดมีคุณกันจอมพลังไปด้วยนะฮะสิบโมงที่ผ่านมาหน่วยงานก็มีทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่มีการไปตรวจสอบที่พักอาศัยของเด็กๆเหล่านี้นะครับเบื้องต้นไปเจอแม่เด็กด้วยนะฮะแม่เด็กเขาบอกว่าที่จริงแล้วมีลูกรวมกันแล้วหกคนตัวเองไม่ได้ทำงานอะไรนะฮะ
อา ค่ะ
โอ้โหกลางวันถ้าไม่อยู่ที่ห้องก็จะออกไปหาเงินโดยการขอคนนะฮะขอเงินคนเนี่ยเพื่อเอามาเป็นค่าขนมให้ลูกส่วนพ่อเด็กไปทำงานอยู่ที่อื่นอลองฟังดูหน่อยครับ
ไปบางวันก็อยู่บางวันก็ไม่อยู่
ที่ไม่อยู่เพราะว่าต้องออกไปทำงาน
เปล่าไม่ได้ออกไปทำงานก็คือแบบออกไปหาตังค์อะไรเงี้ยใช่ไปตามวัด
ไงอะคะหาตังค์
ไปวัดไปขอนมขอนมอะไรมากินกันอะไรหนูขอดูเองดีกว่า มันก็ดีแต่ว่าเราอยากดูลูกเองมากกว่าไม่อยาก
โอ้จากรายงานตอนแรกเนี่ยเด็กสี่คนใช่ไหมฮะตามในคลิปภาพที่มีการแชร์กันนะนะแต่ปรากฏว่าไปจริงๆแล้วคุณแม่มีลูกหกคน
ค่ะ ตั้งแต่ สิบ ขวบลงมาจนถึง สาม เดือน
โอ้โหเล็กสุดสามเดือนนะฮะคนโตสุดคือสิบขวบ
ขวบ อืม
แล้วแม่ไม่มีงานทำในขณะเดียวกันพ่อทำงานอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าเรื่องยาเสพติดเดี๋ยวหลังจากนี้เจ้าหน้าที่คงต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเป็นไปตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือไม่ว่าแม่ไปยุ่งเกี่ยวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยนี่นะฮะ